อ่ะนี่เองขับรถมอไซค์นะใช่ปะเองขับมาปื๊ดแล้วมีหมามาตัดหน้าเองฮะ
อ่ะ อ่ะ
รถเองเกิดล้มอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นทางสามแยกพอดีเลยตรงเนี้ยเป็นอนามัย
อ่ะ อ่ะฮะ
อ่ะอนามัยเขียนได้เลยจะเข้าใจง่ายอนามัยซ้ายมือตรงนี้เป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โอเคป่ะ เป็นโรงพยาบาลอันนี้เป็นโรงพัก
โรงพัก
โรงพัก โรงพยาบาลโรงพักอนามัยหลังจากรถล้มแล้วตอนเนี้ยเนี่ยเลอะไปหมดเลยตรงเนี้ยตอนนี้ไปไหนก่อนอันดับแรก
ไปโรงพยาบาล
อนามัย
ฮะไม่ได้ไปโรงพยาบาล ไม่ถูกไม่ถูกไปไหน
อนามัยไง
ก็มันชนหมา
เออมันไม่ถูก
จะไปไหน
ชนหมาก็ต้อง
โรงพยาบาลอะ
ล่ะ ไปอนาอนามัยอนา
อนามัยก็ไม่ถูก
เอ้าแล้วเข้าโรงพักทำไมชนหมา
เนี่ยหลังจากวิ่งมาปื๊ดไปไหนก่อนเลยลำดับแรก
ก็ไปโรงพักก็ใครผิดเราก็ผิดอะหมามัน
เออไปชนหมาเข้าโรงพักทำไม
ไม่ได้ไปโรงพักด้วยเอาไปไหนก่อนตอนนี้เลยตอนนี้เลยเนี่ยไปไหนก่อนเร็วๆไปล้าง
อะไร
<laughs> ไปล้าง
เห็นทีจะต้องเก็บไว้เล่นบ้างละ